อย่าหาทำแบบนี้เด้อลาแพงป่านด้วยตา เจ้ายังนอกใจ มือเจ้า ได้ข้าวคารอของสูงเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นโต มือเจ้าไปดี แม่เจ็บสำใดกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ ซอยกันห้องนะครับ จบแบบเท่ๆ ยินดีนำกับเขา มือเจ้าเอาเสาลง ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบลง แม่นอายสิคลุมหัวใจ สำได้ ขอบคุณเจ๊เฟิร์นนะจ๊ะจากกังนำคลินิก โอ้โห ขอบคุณสำหรับแบงค์พันนะฮะ ด็อกเตอร์กังนำคลินิก มือเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข้าวคารอของสูงเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นโต มือเจ้าไปดี แม่เจ็บสักใดกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆยังออกรถเมล์ความหักสองคนยินดีนำ องกับเขา มือเจ้าเอาเสาลง ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอาย หัวใจ สำได้ ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบ แม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้ เสียงเสียงเสียง ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะครับโอ้ขอบคุณเซียนนท์ขอบคุณด็อกเตอร์กำลังคลินิกด้วยฮะโดยเจเฟิร์นนะฮะ ขอบคุณเสียนนท์ด้วยนะฮะ มือนี้ปล่อยเพลงใหม่ครับมือนี้มาซ้อมกับดนตรีบอท่านเพราะว่าไปถ่ายงานอยู่ นะครับ พอโจกับองค์หญิงเป็นพรีเซนเตอร์นะครับสำหรับกูต้าเน็กนะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังนะครับผู้สนับสนุนวงน้ำนะครับปุ๋ยบรุษตลุงอรุณครับสม โอทีนะครับแล้วก็แอปวิวนะครับสบู่อิงออนแล้วก็น้ำยาปรับปรุงไฟไล่ครับดีใจครับมือนี้ปล่อยเพลง ตอนนี้นะครับ สิบสอง สิบสาม ชั่วโมงแล้วนะครับติดสองมาแรงในประเทศไทยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับกับผลงานเพลงฮักน้องได้สองเมาครับ เมาตอนอกหัก บอกคือเมาตอนเริ่มหาใคร ยิ่งเจ็บเท่าใด ยิ่งใจ ยิ่งบีบเลือกนัก ฝืนที่โรงพยาบาล คืออาการอายวันอกหัก หยุดแล้วความเมาเพื่อรัก หยุดพักทั้งรักทั้งเมา เสียงคนที่ว่าท่านได้เมาเลยครับ มืออื่นยังสิร้องเต็มเพลงให้ฟัง มืออื่นขออนุญาตพี่น้องนะครับเพราะท่านได้ซ้อมใส่ดนตรี ขอบคุณหลายๆครับถูกกำลังใจกันแล้วกันเพิ่งร้องเพลงในมือนี้นี่พี่น้องครับสามสี่มือหลังร้องเพลงพอได้เลย นะครับ วัดลงข้อตอมท้องสิ่งอักเสบนะครับขอบคุณกำลังดีขึ้นครับมือนี้แหละครับนี่ได้ร้องได้แล้ว นะครับมืออื่นยังสิเต็มที่โอ้พี่น้องมาหลายเนาะขนาดหัวแต่เวลาสำนีขอเสียงคนอยู่น้ำกันสอดแจ้งเลยครับ มือนี้พ่อหลายตลกก็ว่าหลายผู้ว่าพี่น้องไทยขอนแก่นมวนอย่างเดียวไหมเนาะ ขอบคุณสำหรับท่านสทอดุลวงคำสาวนั่นเด้อนะครับพร้อมคณะกรรมการเพื่อนที่เป้าว่าช่างมาตั้งแต่ก่อนโควิดพอดี นะครับเอาช่วงนี้ครับน้องโจครับโบโบยังหลายฝากศิลปินอีกหนึ่งคนกันแล้วกันปกติลองหลายเพลงอยู่มือนี้เอาซ้ำนี่เดี๋ยวต้องทอมสิ้นหมอสั่งมาว่าเออสันว่าไว้กับว่าขึ้นเวทีกันอะไรบ่ขึ้นเวทีกันสิบ่คือเนาะเป็นว่าล่ะ เออนั่นเอาส่งให้เพลงวัดศิวดลกับผลงานเพลงหนึ่งมาแรงอีกหนึ่งเพลงครับจากไทยสาวน้อยแม่แม่เป็นแพงครับ เอาบ่แฟนสิเป็นไห้ครับ
สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็น ให้
เจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่พสำเภา ห้าสามเก้าสามกทมขยับรถด้วยนะครับ
เอาบ่แฟนสิเป็นไห้ครับ
รถเก๋งสีขาวครับ ห้าสามเก้าสามกทมครับ
ฟ้าเพิ่นส่งมา ให้พ่อ คนนี้ละน้องที่อายหาแค่ พ่อปานสวรรค์บ้านแต่ง ให้เฮาเกิดมา ห่วมสา อยากเอิ้นเจ้าว่าที่รัก ในยามที่ขาดของเฮาบ่ทันได้เป็นแฟนกันสายแนนความหักอายนั้น จากสิฮอดนอ บ่นอ อย่าให้คิดต่อหลายเด้อ ใจมันเพ้อแลนหาแต่เจ้า สิห้องหัวใจของสาวกันบ่มีภัยอายขอจองเด้อบ่เป็นอันกินอันนอนใจเฮามีหำฮอนหา เธออย่าให้อายรอจนเกิดโอ้แน่นะ ว่าเจ้า ลา สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็นให้ โตน้องสิว่าจังได สิตกลงปลงใจบ่ ลา บ่ทำชีวิตของอายเรายกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตา อยากบอกให้เจ้ารู้ว่า อายฮักเจ้าเบิด หัวใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็นให้ โตน้องสิว่าจังได สิตกลงปลงใจบ่ ลาบ่ทำชีวิตของอายพร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตาอยากบอกให้เจ้ารู้ว่า อายฮักเจ้าเบิดหัวใจ อีกรอบสิขอถามเจ้าแฟนแฟนอ้าว โตน้องสิว่าจังได สิตกลงปลงใจบ่ ลา บ่ทำชีวิตของอายเรายกให้เจ้าผู้เดียวแก้